ก็นอนปกติปะโถเอ้ย
โอ๊ย
นอนเถอะ
หมดแล้วกูหมดแล้ว
เออ
ไม่เป็นไรหรอกกูเห็น
เออ เออพยายาม
เอาท่าที่คุณนายแบบนอนแล้วหลับสบายไม่ใช่คุณ
นอนนะ
น่าถนัดสุดเลย
ไม่ใช่แล้ววันนี้
ไปเปลี่ยนชุด
อย่าทำแม่โอ๊ยไม่กลัวแล้ว
ไปเปลี่ยนชุด กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
เดี๋ยวหาลูก
ไป ไปเปลี่ยนชุดดำสิวะไป
หาลูก
ผายเนี่ยอะไร
มึงฝันอยู่
กูฝันที่ไหนแล้วมันฝันนู่น
กูบอกไปเปลี่ยนชุด
ไปเปลี่ยนชุดอีเดือนมึงมีปมเนื้อหนามึงใส่ไม่ได้ไงชุดดำเนี่ย ถ้าใส่ไม่ได้เอาชุดแดงนี่ไปนี่ นอนตูดแดงว่า
ง่วงอ่ะ
อ้าว ถ้าง่วงคุณนายก็นอนเลยเดี๋ยวผมจะได้ลงไปข้างล่าง
เฮ้ยไปทำไมอ่ะนี่มานอนเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมอ่ะ
อุ้ยคุณนายไม่ได้หรอกครับจะไปนอนได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ฉันเป็นคนสั่ง
เฮ้ยเขาช่วยชีวิตเองไว้นะ
โอ้โหไม่เอา
เออ
เอา
เอา
ตามใจหน่อยพี่นอนด้วย
ฮะ
อยู่ด้วยกันทั้งหมดเลย
โอ้โห เอางั้นเหรอ
เอาหน้าเขาไม่ทำอะไรหรอก
นะอยู่ตั้งหลายคนขอนอนหนุนตักหน่อยนะ
เออ
เออก็ได้ครับคุณนายได้ครับ
ให้หนุนตักนะ
เออ ตอบแทนหน่อยนะโอ้ย
ได้ครับคุณนาย
ทีคน
ไอ้โยฮะเด็กดีปฏิบัติพี่เขาหน่อย
มึงไปนอนข้างล่างเลยกูอายมึง
เออ
คุณนายนอน
ไหนลองพูด
หนุนตักผมใช่ไหมครับ
ใช่หนุนตักนิดๆหน่อยๆทำเป็นแหมที่คนอื่นทำมากกว่านี้อีกอ่ะไม่ห่วงเลย
เออคุณนาย นอนก็ได้ครับนอน
นอนนะ
นอน
ครับ
นอนเลยลุง
เอา
นอน
อุ้ย
คุณนายนอนให้ถนัดเลยครับมา
เดี๋ยวแป๊บนึงเอานอนโอ๊ย
ครับ
นั่นนะ
เป็นอะไรเรา
ว่าแล้วเชียว
ทำไม
น่าเห็นโดโดมานะทิ่มหูมาเลยเนี่ย
ไม่ใช่เข็มขัด
หัวเข็มขัดมัน
อ๋อ
เข็มขัดครับ
เออ
เออเก็บหัวเข็มขัดที่นี่หน่อยอ่ะ
ขอโทษ เออคุณนายก็นอนให้ถนัดอะเอาท่าที่คุณนายแบบ
พยายาม
นอนนะ
นอนแล้วหลับสบาย
อึ๊บ
ไม่ใช่คุณ
น่าถนัดสุดเลย
ไม่ใช่แล้ววันนี้
คุณนาย
ทำไม
เฮ้ย
คุณนายนอนแบบนี้คุณนายก็ไม่หลับหรอกครับ
ทำไมอ่ะ
คุณนายจะไปหลับได้ไงคุณนาย
เออ
มันทำ
คุณนายลองนอนสบายๆคุณนายก็นอนปกติปะโถเอ้ย
ทำยังไง ทำไมกันก็แบบว่า โอ๊ย
นอนเถอะ
หมดแล้วกูหมดแล้ว
เออ
ไม่เป็นไรหรอกกูเห็น
เออ เออ
นอนเลย
มึงเนี่ย
หมายทำไมไม่เขียนบทนี้ให้ตัวเองวะกูเนี่ย นอนนะแม่นะ
นอนแล้ว
เดี๋ยวคอยจัดให้
เออมึงเงียนบ่อยๆเดี๋ยวมึงก็ชิน
อืม memory เต็มแล้วแม่
ไป
โอ๊ย
เดือน
อย่าทำแม่เลยลูก
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนใส่ชุดดำและไปเป็นหัวหน้าโจร
ไม่ แม่ไม่เปลี่ยน ไม่
มึงจะหนีกูไปไหน
ช่วยด้วยช่วยด้วยแม่ไม่เปลี่ยน
เดือน กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด ไปเปลี่ยนชุด
อย่าทำแม่โอ๊ยไม่กลัวแล้ว
ไปเปลี่ยนชุด กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
เดี๋ยวหาลูก
ไป กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดนี้เดือนไป
ไม่ลูกไม่
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดอีเดือนกูบอก ไปเปลี่ยนชุด
แม่มึงอยู่นู่น
อย่า
กูมันกูมันใจแม่มึง
อย่าตีแรงลากฟันยิ่งระบมอยู่
นู่น
มันกระเทือน
เดี๋ยวมึงไป
หายนี่เวรกรรมไล่ตีสมภาร
อย่าลูก
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
ไม่
มึงจะหนีกูไปไหน
ไม่ ไม่
มึงจะหนีกูไปไหน
แม่ไม่เปลี่ยน อย่าลูกอย่า
มึงไปเปลี่ยนชุด
โอ๊ย
ไปเปลี่ยนชุด
แม่กลัวแล้ว
ไปเปลี่ยนชุด
อย่าทำแม่ อย่าลูก
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดดำสิวะไป
อย่าลูก
ผายเนี่ยอะไร มึงเป็นไรเนี่ย บ้ามึง
กูว่าใคร
มึงอะ
มึงฝันอยู่
กูฝันที่ไหนแล้วมันฝันนู่น
มึงฝันด้วย
กูไม่เกี่ยวอะไรกับครอบครัวมึงล่ะ
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดไงไปเปลี่ยนชุด
ไม่ลูก
กูบอกไปเปลี่ยนชุด
ไม่
ไปเปลี่ยนชุดอีเดือน มึงไม่เปลี่ยนลูกมึงก็ตีกูลิ้นจุกปากตาปิ้นอยู่เนี่ย มึงมีปมเนื้อหนามึงใส่ไม่ได้ไงชุดดำเนี่ย ถ้าใส่ไม่ได้เอาชุดแดงนี่ไปนี่ นอนตูดแดงวาบอยู่นั่น ไปไป
เด่น
แม่
ขยันฝัน
เด่นช่วยแม่ด้วยเด่น
แม่เดี๋ยว แล้วแม่ร้องไห้ทำไมมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เด่นช่วยแม่ด้วย ดาวดาวมันบังคับแม่จะให้แม่เปลี่ยนชุดดำเป็นหัวหน้าโจร
ไปกับกูอีเดือน
แม่ไม่อยากเป็น
แม่เดี๋ยว
เด่นสัญญากับแม่
ครับ
ว่าเด่นจะบวชให้แม่นะลูก
ได้ครับ
แม่อยากเห็นชายผ้าเหลืองของเด่นก่อนแม่จะตาย
ได้ครับแม่
สัญญากับแม่
สัญญาครับแม่
หมดเวลาแล้วอีเดือน
ว่าจะบวชให้แม่นะ
เดี๋ยวจะบวชให้
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดดำไง
ลูก
ดาว
แม่สัญญา
ไป
พี่ขอคุยกับแม่ก่อนดาวแม่
กับแม่นะลูก
กูบอกให้ไปไง
เดี๋ยวจะบวชให้แม่
จะว่าความจริงก็ไม่ใช่ ความฝันก็ไม่เชิง เจ้าเด่นตกใจตื่นครับท่านผู้ชมที่ครับเฮ้ย
แม่ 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 พี่ พี่
ไอเด็ก
อะไร
พี่
เอาเอาอีกแล้ว
พี่
เอาอีกแล้วอ่ะ
พี่อะไร
โอ้ตูแดงว่าเลย
แสดงว่าเจ้าที่ไม่ชอบ
พี่
ความกระถางทูบเลยไหมฮะ
กูบอกแล้วอย่าใส่
แม่มา
อะไร
แม่
แม่อะไร
ทำไม
แม่มาหาฉันแล้วบอกว่า
มึงฝันใช่ไหม แม่มาบอกให้มึงอะไปบวชให้แม่
แม่มา ใช่
น้องชายมึงเอาแส้ไล่เคียนแม่มึงใหญ่เลยบังคับให้เป็นโจร
ใช่
แม่
เอาแล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะ
กูฝันด้วย ไอ้นั่นตีกูผับผับผับปางตายเลย
แม่ฝันให้ไปบวชใช่ไหม
ใช่
พี่ก็เหมือนกันพี่ฝันเห็นเหมือนพี่เจอพระ
มรณภาพเปล่า
แม่ฝันแม่มาแล้วก็บอกว่าให้ไปบวช
เออ
แล้วเราก็รับปากแม่ว่าจะบวชด้วยผมอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วผมต้องไปแล้ว
พี่ก็ยังไม่ได้
เอาแล้วมึงจะทิ้งคุณนายเขาได้ยังไงแล้ว
เอาก็ต้องทิ้งแล้วพี่จะไปหาแม่
เขาช่วยชีวิตมึงไว้นะคุณนาย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ยังไงก็ต้องไป
ไม่ได้กูอยู่กับเขามาหลายปี
พี่จะรักอะไรคุณนายนักหนาแล้วปัดโถยา
โอ้คุณนาย
พี่
โอ้ยเด่น
อะไร
เอากูไปด้วย
เออพี่ไปไปหาทางบวชไปหาแม่ด้วย บอกพี่ยังข้าห่วงใย
ขอสักครึ่งชั่วโมง
ความฝันยิ่งใหญ่เข้ามาเยือนห่วงแม่คนดี ดวงเดือน จะไปดู ไปพี่รีบไป
เจ้าเด่นเชื่อความฝันครั้งนี้
กูยังไม่ได้บวชแน่ๆเลย
กำลังนอนไปเสียดายว่ะ
อ้าว อ้าวเฮ้ยยังไงล่ะ
เด็กดี โอ้ย เฮ้ยเด่น คุณคุณแม่
โอ้ย
เอานอนดิ้น
เด่นรุนแรงกับแม่มากเลยลูก
เออคุณแม่ขา
โอ้
เด็กดีหายแล้วก็ไอ้เด่นหายไปแล้วค่ะ
เดี๋ยว ใคร ใครขอเรื่องนี้ ไม่อยากเห็นหน้าคนขอ เฮ้ยหักหมดแล้วมั้ง
เร็วๆคุณแม่
ไปแล้ว
ไปนู่นแล้ว
เด่น
และแล้วคุณหญิงก็ออกติด